สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AEC TAKE-OFF กับวิภาพร พูลเกต วันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ท่านผู้ชมคะ หนึ่งในผู้บริหารหญิงที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในขณะนี้ คงไม่มีใครไม่รู้จัก คุณจรีพร จารุกรสกุล ประธานคณะกรรมการบริษัท และประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม บริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนค่ะ ปัจจุบันกลุ่มบริษัท WHA Corporation คือผู้นำธุรกิจด้านการบริหารโลจิสติก และนิคมอุตสาหกรรม Infrastructure ที่ครบวงจร พร้อมด้วยระบบพลังงาน Clean Energy และนวัตกรรมที่ตอบโจทย์โลกดิจิทัล ทั้งในประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน วิสัยทัศน์ของคุณจรีพร จะผลักดันให้ WHA เป็นศูนย์กลางนิคมอุตสาหกรรมครบวงจร ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนได้อย่างไร เราไปหาคำตอบพบกับคุณจรีพรพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ รายการ AEC TAKE-OFF ขอพาทุกท่านมาพูดคุยกับคุณจรีพร จารุกรสกุล CEO หญิงแกร่ง มากด้วยความสามารถแห่ง WHA Group สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่จูนนะคะ
เอาตามสบายเลยค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะทางรายการ AEC TAKE-OFF ต้องขอขอบพระคุณพี่จูนมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะอยากให้พี่จูนช่วยแชร์ภาพรวมของบริษัท ในช่วงที่เศรษฐกิจของเราเนี่ยเริ่มมีแนวโน้มที่ปรับฟื้นตัวขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
พี่ว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของ WHA Group นะคะ เนื่องจากว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่เกิดเรื่องโควิดเข้ามา attack ทั้งโลกเลยนะคะ จริงๆ ภาพของ WHA เนี่ยเนื่องจากเรามี 4 กลุ่มธุรกิจนะคะคือนิคมอุตสาหกรรมโลจิสติกสาธารณูปโภคพลังงาน แล้วก็ดิจิทัล แต่ละกลุ่มธุรกิจของเราเนี่ยก็โดน attack ไม่เหมือนกัน บางอันบวกบางอันลบ
อืม ค่ะ
นะคะอย่างเช่นตัวโลจิสติกเนี่ยดี ดีเพราะว่ามันเกิดการเดินทางไม่ได้ การอะไรปิดร้านอะไรทั้งหมดนั้นอีคอมเมิร์ซโตเร็วมาก
อืม
อันโลจิสติกดีต่อเนื่องนะคะนิคมอุตสาหกรรมนี่กระทบ เนื่องจากว่าเดินทางมาไม่ได้นะส่วนมากลูกค้าเราเป็นต่างชาติ
อืม
<coughs> มันเดินทางจากต่างประเทศมาไม่ได้ยอดขายที่ดินก็ตก
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นการเราก็เชื่อมาตลอดว่ามันเป็นtemporary เพราะว่ามันมีกระแสการเคลื่อนย้ายฐานทุนนะฮะไอการที่เกิดโควิดขึ้นมาเกิด trade war ขึ้นมาต่างๆเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนย้ายฐานการลงทุนมา Southeast Asia อันทางด้านกลุ่มทางด้านนิคมอุตสาหกรรมควรจะได้รับผลบวก แต่พอมาเจอเรื่องโควิดเดินทางไม่ได้ที่ผ่านมาตัวเลขยอดขายที่ดินก็ลดลงไป นะคะ
อืม
ทางด้านสาธารณูปพลังงานดีต่อเนื่องอยู่แล้วนั้นเจนพอร์ตของ
อืม
WHA เนี่ยค่อนข้างจะ balance กันได้ดีมีทั้งบวกทั้งลบนั้นพอช่วงโควิดก็เป็นช่วงที่อย่างเช่นปี 2020 ของเราติดลบไป
2ปีที่แล้ว
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ 4-5% พอปี
ค่ะ
2020 ปีที่แล้วเราโตขึ้น เราโตขึ้น2 digit
ค่ะ
พอปีนี้มันกลายเป็นว่าทุกอย่างกลับมานะคะตัวนิคมอุตสาหกรรมดีมากๆเนื่องจากว่ามันมีการเดินทางได้แล้วฉะนั้นปีนี้เราตั้งเป้าการขายที่ดินนิคมอุตสาหกรรมทั้งไทยและก็เวียดนามรวมกันน่าจะโตมากกว่า
อืม อืม
40%
อืม
ใช่ค่ะส่วนธุรกิจโลจิสติกก็ดีต่อเนื่องนะคะดีต่อเนื่องมาตลอดเลยนะคะกลุ่ม
ค่ะ
utilities เรื่องน้ำก็ดีค่ะนะคะเพราะว่าทางด้านประชาชนกับเรามีน้ำอุตสาหกรรมกับน้ำที่ฮานอยที่เวียดนามเป็นน้ำทางด้านให้ประชาชนทั่วไปใช้อันนั้นได้รับผลกระทบจากโควิดมีการปิดเมืองปิดอะไรยอดขายน้ำ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
drop ปีนี้ก็ดีขึ้น
ค่ะ
นะคะแต่ทางด้านอุตสาหกรรมก็กลับมาดีการส่งออกดีทุกอย่างมันก็มีการ operation ได้ดีพลังงานก็ดีอะไรเงี้ยค่ะ
เริ่มกลับมาแล้ว ค่ะ
แต่พลังงานกระทบค่ะรอบนี้พลังงานควรจะดีในปีนี้ควรจะดีมากๆแต่มันกระทบจากสงคราม
อืม ใช่ใช่ อ
รัสเซียยูเคืรน
มค่ะ
ต้นทุนแก๊สมันเพิ่มขึ้นต้นทุนถ่านหินเพิ่มขึ้นพลังงานเลยกระทบอะค่ะอันไอการ balance port ของเราเนี่ยค่อนข้างธุรกิจเรามีหลากหลาย
อืม อืม ค่ะ
แต่ปีนี้โดยภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็น่าจะดีกว่าปีที่แล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอย่างที่พี่จูนพูดเมื่อกี้เรื่องของโควิด -19 นะคะดูจาก ขอภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยมัน drop ไปเยอะแต่ว่าพี่จูนมีเคล็ดลับยังไงบ้างคะที่ยังคงให้ WHA Group เนี่ยยังคงมีการขยายธุรกิจเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ยมีการ balance portfolio ยังไงบ้างคะแล้วก็เห็นไปดูในแนวดิจิทัลมากขึ้นเรื่อง Tech Firm มากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ใช่ คือต้องมองภาพว่าในการทำธุรกิจนะคะ <coughs> เราต้องพูดเสมอว่าคุณต้องเจอ crisis ตลอดเวลานะคะไม่ใช่ว่าไม่มีโควิดจะไม่มีเรื่องอื่นเห็นไหมคะไม่มีโควิดก็มาเจอเรื่องไอ้สงครามใครจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วระหว่างชีวิตพี่ที่ทำธุรกิจมาพี่ไม่เห็นปีไหนเลยพี่จะไม่เจออะไร
อืม
กระทบแรงบ้างน้อยบ้างอะไรบ้างมันพี่ลองมองพูดเสมอว่าในการทำธุรกิจเนี่ย
อืม
คุณต้องดูธุรกิจของคุณเนี่ยไม่ rely on business ใด business หนึ่งโดยเฉพาะเพราะมันเกิด crisis ขึ้นมาคุณสะเทือนทั้งหมดเลยอย่างเช่น
อืม ใช่
ท่องเที่ยวถ้าคุณทำท่องเที่ยวอย่างเดียวที่ผ่านมาคุณตายแน่ๆเลยถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่
สายการบินอย่างเงี้ยใช่ไหมคะการ balance port เนี่ยธุรกิจเราต้องดูแต่ไม่ใช่เราเห็นอย่างนี้มานานมากแล้วเมื่อก่อนพี่ทำโลจิสติกอย่างเดียวใช่ไหมคะพอพี่เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆพี่เข้าตลาดหลักทรัพย์เห็นช่องทางโอกาสพี่ถึงมีการขยายธุรกิจพี่เพิ่มขึ้นก็คือ1ไป
อืม
take over นิคมอุตสาหกรรม สร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมา spin ทางด้านตัว utilities and power ขึ้นมาถัดมาพี่เห็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องเทรนด์มันจะไปเรื่องเทคโนโลยีพี่เห็นมาตั้งแต่ปี 2016-17 แล้ว
ค่ะ
พี่ถึงตั้ง hub ใหม่คือดิจิทัลขึ้นมาเพื่อ support ไอ้สามธุรกิจและขยาย new business model ใหม่ๆด้วยนี่คือการ balance port ก่อน นะคะเพราะฉะนั้นไอ้การมองที่พี่มองมาตลอดพี่ไม่พี่มองหนึ่งพี่บอกแล้วพี่มองว่ามันต้องมี
อืม
crisis ตลอด crisis อะไรล่ะที่จะกระทบเราไม่รู้หรอกแต่เราต้องทำวางทางด้านตัว
อืม
road map ให้เราว่าเจออะไรก็ตามวาง strategy ตัวอะไรก็ตามเรารับมือได้แล้วก็ผลเราต้องได้ผลประโยชน์จากการเกิดวิกฤตนั้นๆด้วยซ้ำไปนั่นคือคุณจะเป็นสุดยอด
อืม
CEO ได้เป็นผู้บริหารเบอร์หนึ่งขององค์กรทุกวิกฤตมีโอกาสทำยังไงที่คุณจะคว้าโอกาสนั้นๆค่ะเดียวกันที่ผ่านมาพี่สนใจเรื่องเทคโนโลยีมากเพราะเทรนด์ของโลกมันเปลี่ยนนะ
อืม
มันเป็นโลกของดิจิทัลโลกของเทคโนโลยีแล้วมันจะเปลี่ยนเร็วมากด้วยตอนนี้เราอยู่ที่ช่วง
อืม
exponential แต่เป็น exponential ตรงนี้นะคะ มันไม่ใช่ช่วงเริ่มต้นไอ้เริ่มนี่มันเริ่มมาช่วงหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้กำลังช่วงตรงนี้เทรนด์ตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย
อืม กำลังจะ
มัน ramp up อะค่ะ
ใช่
คุณถึงจะเห็นมันเริ่ม
ค่ะ
ramp up ตั้งแต่ปี 2020 พี่พูดเอาไว้ปี 2018 ว่าเราจะเริ่มเห็น 2020 เนี่ยมันเกิดการ ชนกันเรื่องเทคโนโลยีที่ทำ research มาจะเห็นภาพ แล้วมันก็จะเริ่ม ramp up ตรงนี้ขึ้นมา นี่ใครจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้
อืม
อันธุรกิจที่พี่ทำมาเมื่อก่อน 3 กลุ่มธุรกิจพี่เนี่ย
อืมค่ะ
โลจิสติกนิคม Utilities and Power เหมือน Infrastructure นะ
ใช่ค่ะ
Infrastructure ที่สำคัญของการพัฒนาประเทศ ถ้าพี่ยังอยู่แค่นี้ขยายไปทางด้านออร์แกนิกไปเรื่อยๆ พี่กับ infra แต่พี่บอกเฮ้ยไม่ใช่อะในเมื่อพี่มีสิ่งที่ดีมากเลย
อืม
เพราะว่าอะไรอะมันคือสร้าง ecosystem ที่ใหญ่มากๆ จะทำยังไงเอาเรื่องเทคโนโลยีมา develop on infrastructure ขึ้นมา
Infrastructure
turn to tech company ให้ได้ <coughs> นั่นคือสายอาชีพของพี่ในการทำตอนนี้ค่ะ
ค่ะแล้วขอถามนิดนึงค่ะเรื่องที่พี่พูดเรื่องโทเค็นดิจิตอลจากตรงเนี้ยค่ะพี่คิดว่าจะเอามาใช้ในกลุ่มของธุรกิจของพี่ยังไงบ้างคะ
พี่โทเค็นมันเป็นเรื่องหนึ่งเล็กๆในกลุ่มดิจิทัลแค่นั้นเองก็คือเป็นการ tokenize ต่างๆเปลี่ยนสินทรัพย์ต่างๆ
ค่ะ
ให้เป็นดิจิทัลจับต้องได้โดยไม่ใช้ทางด้าน fiat currency
อืม
แต่การมองภาพว่าคุณต้องสร้าง business ขึ้นมาให้ได้ก่อน สร้าง ecosystem ขึ้นมาให้ได้ก่อน อย่างเช่น ที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ย
อืม
อย่างในที่กรมอุตสาหกรรมของพี่พี่กำลังทำเรื่อง trade พลังงานอยู่ peer to peer energy trading
อื
นะคะคือว่าตอนนี้ลูกค้าในนิคมพี่เนี่ยที่พี่ทำเรื่องโซล่า
ม
ติดตั้งเรื่องโซล่าไม่ว่าจะเป็น solar roof solar floating solar car park ต่างๆ ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในให้กลุ่มลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมขึ้นมานะคะตอนนี้พี่กำลังมองภาพเพราะต้นทุนโซล่ามันถูกลงเรื่อยๆ
อืมใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ ตอนนี้พี่มองภาพว่าจะ trade energy แล้วหนึ่งก็คือว่าคนที่ consume อย่างเดียวกลายเป็น prosumer ได้แล้วเป็น prosumer คือขายได้
อืม
เพราะบางทีคุณมีหลังคามหาศาลมาก สมมติคุณมีหลังคาสร้างได้ 10 เมกะวัตต์
อืม
คุณใช้เอง 6 เมกะวัตต์คุณก็ติดตั้ง 6 เมกะวัตต์แต่พี่บอกไม่จำเป็นละคุณติดตั้ง 10 เมกะวัตต์เลยนะ 4 เมกะวัตต์เดี๋ยวพี่หาคนมาซื้อให้
Turn into รายได้เพิ่มขึ้น
ใช่นี่คือการ trade สิ่งที่พี่ทำคือพยายาม trade พลังงานพยายามทำเรื่อง trade พลังอาศัยเรื่องเทคโนโลยีเรื่องบล็อกเชนถูกไหมคะ
อืม
สุดท้ายแล้ว ecosystem ก็จะเกิดขึ้นพอมันเกิดการ trade ได้พี่ทำเอาโทเค็นมาก็ได้เป็น utility token ก็ได้
อืม
หรือพี่บอกธุรกิจพี่มีตั้งแต่เรื่อง rental business พี่มีรายได้จากการให้เช่าคลังสินค้าให้เช่าโรงงาน จากเรื่องน้ำเรื่องพลังงานต่างๆมันสามารถทำโทเค็นได้หมดอะค่ะ
อื
อาจจะเป็น utility token หรืออะไรก็ตาม
ม ค่ะ
หรือการที่พี่บอกว่าพี่กำลัง build ทางด้านตัว digital healthcare เรื่องใหม่ขึ้นมา สุดท้ายแล้วมันก็สามารถใช้โทเค็นได้โทเค็นคือส่วนหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ
อืม
ของการทำ ecosystem ในเรื่องนี้ขึ้นมา
ขออนุญาตสอบถามพี่จูนต่อนะคะ คือเนื่องจากแนวโน้มลูกค้าของกลุ่มเราอะค่ะจะมีลักษณะของลูกค้าประเทศจีนเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ใน segment ก็จะมีการขยายธุรกิจในส่วนกลุ่มนี้ ทราบว่านักลงทุนต่างชาติที่เขามีแนวโน้มที่จะย้ายฐานการผลิตมาที่ ในเมืองไทยเนี่ยเรามีการรับมือแล้วก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการดูแลตลาดลูกค้า กลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าพี่มี 2 กลุ่มแล้วกันที่ได้รับผลกระทบในทางดี จากการย้ายเคลื่อนย้ายฐานทุนจากจีนนะคะ
ค่ะ
กลุ่มแรกแน่ๆเลยคือกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม ต้องเรียนว่าสมัยก่อนเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมของเราพอชั่นของคนจีน ลูกค้าจีนน้อยมากแค่ 2% ของทั้งพอร์ต
อืมอืม
ส่วนมากจะเป็นญี่ปุ่นเนี่ย38% แต่
ค่ะ
2-3 ปีมานี้ลูกค้าจีนโตเร็วมากนะคะลูกค้าจีนนี่คือโตแบบว่า 70%ของ 2-3 ปีนี้เลย
อืม
นะคะก็เกิดจากปัจจัยหลายเรื่องที่เราทราบกันมาใช่ไหมเกิด
ใช่ใช่
trade war การเคลื่อนย้ายฐานทุนเกิดโควิดการกระจายความเสี่ยงมาแล้วลูกค้าจีนของเราเนี่ยตรงนี้ก็โตเร็วมาก
ใช่ ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันอีกอันหนึ่งที่คนทุกคนไม่ทราบโลจิสติก คุณเห็นแบรนด์ใหญ่ๆของจีนใช่ไหมคะพี่ name ชื่อไม่ได้
อืม ค่ะ ใช่
เมื่อก่อนลูกค้าโลจิสติกพี่ไม่มีคนจีนเลยนะ
อืม
ตอนนี้ลูกค้าจีนพี่ว่าน่าจะแตะ 10%โตขึ้นมาเร็วมากเช่นกันนะฮะฉะนั้นเราเห็นการเคลื่อนย้ายจีนการมองการขยายงานของจีนมาโตในเมืองไทย
อืม ค่ะ
ต้องการโต as a regional
อืม
เขาบอกในทางโลจิสติกเขาจะใช้ไทยเป็น regional ในการขยายทางด้านตัว regional นี้ Southeast Asia
ค่ะ
ต่างๆขึ้นมาถามว่าเรารับมือยังไง เนื่องจากว่าภาพโลจิสติกเราเห็นเทรนด์การเติบโตของอีคอมเมิร์ซมาหลายปีแล้วนะคะพี่พูดในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่
อืม
8-9 ปีก่อนแล้วล่ะว่าอีคอมเมิร์ซจะมานะ
อืม
เราเห็นสัญญาณการกระตุก
อืม
เห็นการเล่นอินเทอร์เน็ตของคนไทย เห็นเทรนด์ที่มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เลยมองภาพเมืองไทยเนี่ยอีคอมเมิร์ซน่าจะมา และ as ประเทศไทยมัน as a strategic location เรามี product เยอะมาก แล้วพี่ว่าคนของชอบซื้อของชอบอะไร ตรงนี้ขึ้นมาเทรนด์นี้น่าจะโต
อืม
ผลกดพี่ก็เตรียม facility การออกแบบ detail ในการรองรับลูกค้ากลุ่ม e-commerce เพราะ e-commerce การดีไซน์ทางด้านตัวอาคารให้เช่า โรงงานให้เช่า หรืออาคารสินค้าให้เช่า มันไม่ได้เหมือน operation ทั่วไป นั้น operation แต่ละอย่างมันก็จะ match ของแต่ละอย่าง พวกทางด้านตัว
อืม
healthcare เป็นอีกแบบหนึ่ง consumer อีกแบบหนึ่ง e-commerce ก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันต้องสร้าง ecosystem ให้เขา พี่ก็เตรียมตรงนี้เอาไว้นั้นเห็นว่าพอเกิดการเคลื่อนย้ายฐานทุนมาลูกค้า
ค่ะ
e-commerce เป็นลูกค้าของเราเกือบหมด
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะแบรนด์จีน แบรนด์ต่างๆ ก็เป็นลูกค้าเราเกือบหมด เพราะเราตอบโจทย์ให้เขาเราเป็น
ค่ะ
solution ให้เขาได้ ถัดมากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะคะเราก็มองภาพเราก็เตรียมพื้นที่ดินนิคมอุตสาหกรรมไว้รองรับเตรียมทีมขายไว้ดูแลเขาโดยเฉพาะเลย
อืม
เวลาเข้ามาเสร็จแล้วต้องมอง
อืม
as ทั้ง cluster เวลามาเสร็จตัวใหญ่มาละเดี๋ยวตัว supply chain ตามมา เราเตรียมที่ดินยังไงรองรับการทำงานพวกเขาให้ได้
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมเสมอ infrastructure ในการรองรับธุรกิจใหม่ๆ เรามองว่าอะไรจะมาล่ะ พี่มองว่า auto มาแน่ๆ sector ยานยนต์มาแน่ๆ แล้วก็เตรียม infrastructure หรือเตรียมทางด้านตัว cluster เพราะ cluster ยานยนต์ supply chain ทั้งหมดมันอยู่ในทางด้านตัว
อืม supply chain ของเขา ค่ะ
WHA อยู่แล้วไงฮะ
ค่ะ
หรือกลุ่ม consumer เนี่ยกลุ่ม electronics อย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมอิเล็กทรอนิกส์เราต้องเตรียมเพิ่มเรื่องคน เพราะมันเป็น high end electronics ก็ต้องประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐในการเตรียมเรื่องคนให้ทางด้านตัว
อืม
high end คนที่จะไปใช้ทางด้านตัว skill labor ที่เป็น electronics มีการเตรียมพร้อมหลายอย่างมากค่ะ
ค่ะ อืมถ้าอย่างที่พี่จูนเล่าให้ฟังเนี่ยเหมือนกับวางแผนระยะยาวให้กับ WHA เนี่ยไปแบบ
อือฮึ
sustainable เติบโตอย่างยั่งยืนงี้พี่จูนมองในเรื่องของภาพรวมบริษัทอีก10ปีหรือว่า
ใช่ค่ะใช่
long term WHA จะเป็นรูปแบบไหนคะพี่
พี่มองว่าพี่ตั้งแผนนะเมื่อก่อนต้นปีนะฮะ2022 พี่ประกาศเลยภายใน 3 ปี 22 23 24 เนี่ยพี่จะ turn to tech company ให้ได้
อืม
turn to tech company คือเรื่องแรกในการสร้าง business model ใหม่ๆขึ้นมาถ้าไปภายใน 10 ปีหรือพี่การเติบโตของพี่คือพี่จะเป็น global corporate ให้ได้ บางคนก็ว่าพี่เป็น
อืม
global แล้วก็คือว่าพี่คือมีลงทุนต่างประเทศอยู่แล้ว แต่พี่ว่าไม่ใช่คำว่า
ใช่
global ของพี่มันใหญ่กว่านั้นเยอะ พี่ต้องบอกว่าพี่ต้องเป็นภาพใหญ่ว่านี่คือประเทศนี่คือตัวแทนบริษัทใหญ่ของเมืองไทยไปลงทุนที่ต่างประเทศอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ดูเท่าจากวิสัยทัศน์ของพี่จูนเนี่ยก็มีการปรับแผนกลยุทธ์ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าหนูก็แอบทำการบ้านมาก็ทราบว่าพี่จูนมีการปรับกลยุทธ์ทุกๆ2ปี5+5แล้วก็มีการปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกค่ะเพราะว่าพี่มองว่าเรื่อง strategy สำคัญมากในการวาง
ค่ะ
roadmap ในการมองภาพให้ขาด ที่พี่เคยพูดว่าพี่วางstrategy
อืม
20 ปีตั้งแต่ปี 2013 คนก็ตกใจทำไมวางยาว
ใช่
พี่บอกพี่ต้องมองยาว เพราะว่าไม่งั้นถึงคุณจะขาด direction ที่ชัดเจน โตอย่างสเปะสปะ จะสังเกตว่าบางบริษัทที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันมีโอกาสเข้ามาเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่บริษัทมาให้ซื้อแหล่งเงินทุนแหล่งนั้นแหล่งนี้ถ้าคุณโตอย่าง direction คุณก็จะเห็นทุกอย่างก็คว้าได้หมดเลย ถึงเวลาเศรษฐกิจปัญหา
อืม
คุณเจ๊งเพราะคุณไม่ถนัด
อืม
คุณก็ทยอยตัดขายตัดขายอย่างเงี้ยคุณจะเจออย่างนี้มาเยอะมากพี่ถึงบอกว่าวางstrategy
อืม
ให้ชัดเจน จุดแข็งเราคืออะไร จุดยืนเราคืออะไร เราจะไปยังไง ระหว่างนั้นเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนได้ มันไม่ใช่ว่าstrategy ไปอย่างนี้ก็ต้องไปแบบนี้นะคะทำแบบนี้เพื่อให้กลุ่มองค์กรไม่หลงทาง
อืม
ว่าเราจะโตแบบนี้
ค่ะ
เราจะโตแบบ ecosystem เราบอกว่าเราโตแบบ orbit คือวงโคจร จะเห็นว่าธุรกิจที่วิเชโตเนี่ยแต่ละ
ค่ะ
hub ที่พี่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันลิงก์ด้วยกันนะคะ ลิงก์โดยฐานลูกค้า ลิงก์โดยฐานเทคโนโลยี ลิงก์โดยตัว product นั้นมันต้องลิงก์ภาพกัน
อืม
พี่จะไม่ออกนอกกาแล็กซี่ไปทำอะไรที่ยังพี่ไม่ถนัดเลยอย่างนี้ขึ้นมา
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วระหว่างนั้น 3 ปี 5 ปีพี่ปรับตลอดนะคะ ไม่ใช่พี่ไม่ปรับ
อืม
อย่างเช่นตอนนี้ให้เรื่อง tech เรื่องไหนมาเร็วมาก อย่างตอนนี้พี่กำลังสนใจมากเลยเรื่อง energy อย่างเงี้ยทำ green transportation พี่สนใจเรื่อง metaverse พี่มองเรื่องควอนตัมจะมาใช้ใน
อืม อืม
business พี่ยังไง พี่มองเรื่อง Web 3 ที่มันจะเปลี่ยนโลกยังไง
อืม
มันคือสิ่งที่ต้องมาปรับ เราปรับนี่ไม่พอซาชีเราต้องปรับคนของเราด้วยค่ะ
อืมการที่พี่จูนมีเป้าหมายที่วางเอาไว้เนี่ยพี่จูนทำยังไงที่เป้าหมายเนี่ย keep track ยังไงคะ
พอทำวิสาหกิจคุณต้องเซตเรื่อง KPI อยู่แล้ว ถูกไหมคะบางคนว่า KPI ก็เป็น
อืม
O model ไปแล้ว <laughs> เป็น OKR เป็นอะไรนี้ขึ้นมานะคะในการเซตแต่ละเรื่องขึ้นมาว่าต้องมีตัวชี้วัดแล้วก็วัดเราถึงตรงไหนขึ้นมา
ใช่ อืม
บางคนชอบคิดว่าพอ yes บอกเช่นทำเรื่องนี้เสร็จมันต้องเห็นผลทันทีพี่บอกไม่ใช่ เรื่องบางเรื่องเราต้อง build scale มันขึ้นไปนะคะแต่ว่าบริษัทอะไรก็ตามที่เชื่อเสมอนะคุณจะต้องมีฐานเงินทุนที่เยอะพอ
ค่ะ
เช่นคุณบอกคุณจะ turn to tech แต่คุณต้องมี business ที่คุณเป็นของคุณอยู่ตรงนี้อยู่ต้องเป็นฐานเงินฐาน cash cow ในการ drop เรื่องต่างๆ เพราะไอ้เรื่องนั้นก็จะปรับอีก 3 ปี 4 ปี 5 ปี ถ้าคุณจะรอเงินตรงนั้นมานั่นเป็นเงินวันนี้มันไม่ใช่ แต่ถ้าคุณทำได้ไอ้ cash cow ตรงนี้มันจะไม่แค่ตรงนี้ มันจะกลายเป็น build scale ให้มันโตอย่าง exponential ได้งั้นคุณต้องมีตัวชี้วัดและวัดให้ชัดเจนด้วยว่าไม่หลงทิศไม่หลงทางว่ามาถูกทาง แล้วพี่ก็มองภาพเสมอว่าโปรเจกต์ไหนที่พี่ไล่ทำไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ใช่พี่ kill เลยค่ะ
อื
ที่โปรเจกต์คุณทำไปเลยค่ะ คุณ sprint มันเลย ดูมันไปแล้วมันคืออะไรยังไง test กับมันลองมันมีตั้ง budget เอาไว้ลองความเสียหายเท่าไหร่ ถ้าใช่ไปต่อไม่ใช่ kill หรือลองทางเอ้ยมันใช่แต่ต้องปรับ direction ก็ปรับได้อะไรได้มันถึงจะเร็ว agile กับมันอะไรกับมันนะคะอย่าไปยึดติดกับอะไรที่ว่ามันต้องเป็นตามนี้เป๊ะๆไม่มีอะไรเป็นตามนั้นเป๊ะๆค่ะ
แล้วการมอง strategy ของพี่จูนเนี่ยพี่จูนวางกลยุทธ์บุคลากรยังไงคะพี่
คนเป็นเรื่องสำคัญ
ด้วยความที่แบบว่า มีการ management ที่ค่อนข้างมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการ diversify เยอะมากๆพี่จูนคิดยังไง
เรื่องคนเป็นเรื่องสำคัญมากๆอันหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม
คือบอกว่า องค์กรต่อให้ทางด้านตัว leadership leader มองไปยังไงก็ตาม ถ้าคนไม่ตามมันก็ไปไม่ได้หรอก มันแค่คนข้างหน้าถือธงไปขาดคนวิ่งตามหลังมันก็ไม่ใช่ จะทำยังไงให้ทั้งองค์กรไปด้วยกันได้ ครั้นจะรอองค์กรวิ่งพร้อมกันมันก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหมคะ
อืม
นั่นเป็นเรื่องยากมาก พี่ว่า CEO ที่เก่งเดี๋ยวนี้กลายเป็น
อืม
manage เรื่อง HR ให้เก่งๆด้วยนะคะ พี่กลับมองภาพว่าของพี่เองจะอาจจะไม่ได้เหมือนใครในความคิดของพี่ นะคะพี่บอกว่าองค์กรมันไม่ต้องพร้อม องค์กรไม่ต้องรู้เรื่องทั้งหมดพร้อมกัน กว่าจะรู้เรื่องทั้งหมดพร้อมกันไปพร้อมกันคุณวิ่ง พร้อมกันหมดได้ไหมคุณวิ่งสามขาคุณยังยากเลยแค่สองคนวิ่งสามขามันยังไม่ได้เลยใช่ไหมคะแต่ทำยังไงให้มันไปด้วยกันได้ นะคะไอ้เรื่องนี้พี่มองภาพมาตลอด
อืม
พี่เริ่มประกาศจากการปรับคนของพี่ทยอยปรับ mindset จูน concept หลายปีที่ผ่านมาสมมติ2010 15 16 17 พี่ก็เริ่มปรับ concept mindset ของคนถึงพี่ไปเรื่อยๆ training นู่นนี่ขณะเดียวกันพี่ไม่รอให้คนทั้งหมดเข้าใจว่าพี่ทำอะไร
อืม
พี่ก็ทำทางด้านตัวที่พี่เรียกว่า digital innovation เอาคนที่พร้อมไปก่อนไป
ค่ะ
contract connect กับไอ้พวกคนข้างนอกที่เป็นเรื่อง tech ก่อนเลย
ค่ะ
ให้เข้าใจแล้วก็ไปข้างหน้าให้ได้ ระหว่างนั้นเราปรับคนในบ้านเราปรับองค์กรใหม่ ปรับเรื่อง
อืม
HR ใหม่ทำสุดท้ายอีก 3 ปีที่ผ่านมาพี่ก็วาง roadmap เรื่อง digital transformation คือ transform backbone ทั้งหมดเลยตั้งแต่ระบบนะที่เป็น infra ทั้งหมด
อืม อืม
ซึ่งมันอ่อนมากเมื่อก่อน IT พี่เมื่อก่อน weak มากเลย ต้องปรับทั้งหมด คุณจะเปิดหน้าบ้านไปดิจิทัลหลังบ้านคุณโล่งเลย คุณตายแน่ๆ คุณเจอเรื่อง cyber security คุณเจอเรื่อง
อืม
hack track เข้าคุณตายหมดเลย นั้นทุกอย่างที่เป็นโดนการปรับขณะเดียวกันเรื่องคนก็ต้องโดนปรับ นะให้ทำทางด้านให้เขาต้อง create เรื่อง tech ยังไงเขาต้อง create เรื่อง new business ยังไงค่ะทำเรื่อง boot แค่ทำของพี่ไปเยอะมากทำเรื่อง talent ทำเรื่องต่างๆขึ้นมาขณะเดียวกันส่วนภาพรวมส่วนใหญ่ก็ให้มาเริ่มเข้าใจ
อืม
involve ในเรื่องต่างๆขึ้นมาทำเรื่อง digital transformation ทั้งหมดเลยในเรื่องนี้ขึ้นมา สุดท้ายตอนนี้พี่จะปรับใหญ่อีกรอบหนึ่งในปีนี้
อืม
พี่ทำ reset เรื่องแบรนด์ของพี่นะเพราะดูเชสเมื่อ
ค่ะ
5-6 ปีก่อนกับตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากละ คือที่ผ่านมาเราเน้นเรื่อง
ค่ะ
infra แต่ตอนนี้เราพูดเรื่องดิจิทัลเรื่อง tech เยอะมาก ต้องปรับ reset แบรนด์พี่ใหม่ ปรับเรื่อง culture ใหม่
ใช่
เพราะเรื่องมันเปลี่ยน
ค่ะ
ขณะเดียวกัน HR พี่ก็ต้องปรับใหม่ทั้งหมด เอาเรื่องระบบมาไอ้พวก manual clear ทิ้งให้หมดนะคะมาปรับทางด้านตัวใช้ระบบเข้ามาช่วยปรับ mindset ของ HR ที่สำคัญมาก และ HR ต้องทำคู่กับ business นะคะ คือ HR ต้องเข้าใจ
อืม
business HR ไม่ใช่หลังบ้าน HR ต้องเดินคู่กับทางด้านตัว business ไม่งั้นคุณจะเข้าใจคุณจะเตรียมทีมได้ยังไง ถ้าคุณไม่รู้ business เลย
อืม
นี่คือภาพที่สำคัญมากค่ะ
อืมค่ะ เข้าใจว่าพี่จูนก็ให้ความสำคัญในเรื่องของบุคลากรแล้วก็องค์กร
โอ้ให้สำคัญมากๆ
นึกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น long term เพื่อที่จะให้กลุ่ม WHA เนี่ยมีการเติบโตอย่างยั่งยืนขึ้น
พี่ไม่ได้แค่ให้ความสำคัญเฉพาะในองค์กรพี่นะพี่ยังไปทำข้างนอกด้วยนะ
ใช่ได้ข่าวว่าพี่จูนเป็นอาจารย์สอนพิเศษให้ด้วย
ใช่ใช่พี่เหนื่อยมากนะแต่ว่าเราอยากจะช่วยคนต้องการยังไงคือเราเป็นตัวเล็กๆอ่ะแต่เราก็ทำไปด้วยความตั้งใจอ่ะว่าเราทำไงเราจะ create สิ่งเล็กๆของเราให้มันเป็นบางทีเราพูดให้คนฟัง100คนถ้าคน100คนได้ประโยชน์จากที่พี่พูดเขาก็ไปพูดต่อพูดต่อพูดต่อมันจะขยายไปเรื่อยๆได้พี่ว่าอย่างที่พี่ตั้งใจกับตรงนั้นมันคงจะเป็นอะไรที่เป็น
ค่ะ
เหมือนกับคลื่นที่มันกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมเข้าไปอะค่ะ
ค่ะพี่จูนด้วยวิสัยทัศน์ของพี่จูนที่จะนำพาบริษัทในกลุ่ม WHA Group เนี่ยไปเป็นสุดยอดนิคมอุตสาหกรรมที่ครบวงจรที่สุดในอาเซียนเนี่ยพี่จูนมองในเรื่องของตลาดในส่วนของตลาดต่างประเทศไหมคะพี่จูนรุกตลาดต่างประเทศเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ ในช่วงที่ผ่านมา
WHA เรามองภาพตลาดต่างประเทศมา ระยะหนึ่งแล้ว จริงๆเรามีการลงทุนไปช่วงหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
เรามีนอกจากเมืองไทยที่เป็นฐานหลักของเราแล้ว เรามีลงทุนทางด้านที่เวียดนาม
อืม
ที่อินโดนีเซีย แล้วก็ที่ลาวด้วย
ค่ะ
แต่ 3-4 ปีมานี้พี่ให้ความสำคัญกับเวียดนามค่อนข้างจะมาก
ค่ะ
พี่มองภาพว่าตัวเวียดนามเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีอัตราการเติบโตสูง ขณะเดียวกันพี่มองว่าจะโตคู่ขนานกับ WHA ที่เมืองไทยได้นะฮะ
อืม
ที่เวียดนามที่พี่ไปลงทุนนะก็มีเรื่องนิคมอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะคะมีทางด้านเรื่องทางด้าน utilities ขึ้นมา
ค่ะ
สิ่งที่มองต่อไปคือเรามองภาพเรื่องทางด้านโลจิสติกก็เรื่องพลังงาน นะคะเพราะเป็นเทรนด์เรื่องการเติบโตของธุรกิจอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็มองภาพว่าการเติบโตของเวียดนามเนี่ยมันจะคู่ขนานกับเมืองไทยได้เพราะอย่างกลุ่มลูกค้านิคมอุตสาหกรรมในเมืองไทยเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากตอนนี้เราเริ่มแปลประเทศเราเริ่มกลายเป็นเรื่อง เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นเป็น high-end เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ขณะเดียวกันประเทศที่ ธุรกิจที่ต้องการต้นทุนแรงงาน ถูก แรงงานมากๆก็จะไปที่เวียดนามพี่ก็จับทั้งสองกลุ่มเลยใครต้องการ infrastructure ที่ดีๆใช่ไหมคะแรงงานที่มี
อืมค่ะ อืม อืมค่ะ
skill labor หรือการ
ค่ะ
support จากภาครัฐหรือกระทั่งทางด้านตัว tax period ต่างๆทางด้านตัวเทคโนโลยีหรือทางด้านตัว S curve
ค่ะ
จะมาที่เมืองไทย
ค่ะ
แต่ต้องการที่แรงงานมากแรงงานราคาถูกอะไรต่างๆขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาหรือเมืองไทยเวียดนามได้เปรียบเราเรื่องทางด้านตัว
อืม
FTA กับทางต่างประเทศ
อืม
CPTPP ต่างๆประเทศนี้ขึ้นมาเราก็ไป support ลูกค้าที่ตรงกลุ่มนั้นได้ก็เหมือนกันเราเติบโตคู่ขนานกันไปได้ในเรื่องนี้ค่ะ
อืม
ส่วนโลจิสติกเวียดนามก็มีการพัฒนาดีต่อเนื่องอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มองภาพว่าเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องโลจิสติกเพิ่มเติมขึ้นด้วยส่วนเรื่อง utilities เราไปแล้วเรื่องน้ำนะคะเราไปทางด้านที่ฮานอยแล้วไปลงทุนเรื่องน้ำประปาคือเรามองภาพว่าเวียดนามเรื่องน้ำก็เหมือนไทยเมื่อหลายหลายปีก่อนนะ20
อืม
ปีก่อนที่มีการใช้น้ำบาดาลหนูอาจจะไม่ทัน <laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นน้ำเขาเรียก surface water น้ำผิวดินละเราเลยมองโอกาสในการเติบโตค่อนข้างจะมากในเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อืมแล้ว connect dot ยังไงคะระหว่างอย่างลาวเนี่ยเขาก็เพิ่งมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงอย่างเงี้ยพี่จูนมองว่าการ connect dot ในเรื่องของโลจิสติกเนี่ยจะเป็นทั้ง regional เลยไหมคะ
จริงๆ แล้วพี่มองทราบถ้าเกิดฟังเรื่องโลจิสติกแค่มองภาพทางด้านตัว BRI Belt and Road Initiative จากจีนลงมา
อื
<coughs> จีนจะลงมาที่ทางด้านตัว 3 เส้นทางนะที่มาที่ไทยเนี่ยจะมาทางด้านตัวคุนหมิงใช่ไหมคะมาที่ทางด้านตัวลาวเข้าไทย
ค่ะ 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 ค่ะ
อีกเส้นหนึ่งไปทางด้านตัวเมียนมา
อืม
เข้าไทย อีกเส้นหนึ่งคือทางด้านไปเวียดนาม
ค่ะ เวียดนาม
ไปทางด้านกัมพูชาเข้าไทยตรงทางด้านตัว
ค่ะ
EEC นี่แหละค่ะ นี่คือการ
ค่ะ
connect the dot loop ทั้งหมดเลย ก่อนที่จะลงทางด้านตัวทางด้านล่างขึ้นมา ซึ่งเราก็มองต่อว่าถ้าเกิดเมืองไทยทำเรื่อง land bridge ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็
อืม
no need หรือพัฒนา Southern Economic Corridor ได้ no need ที่มันจะลงไปถึงทางด้านตัวสิงคโปร์มาเลเซียได้ มันก็shortcut กันอยู่สองฝั่งมหาสมุทรได้
อืม
ภาพโลจิสติกมันก็จะเปลี่ยนไปในเรื่องนี้ทั้งหมดเลย ให้มองภาพใหญ่ที่ตรงนี้ขึ้นมาจะเห็นภาพชัดเรื่องโลจิสติกขึ้นมาค่ะ
สุดท้ายหนูอยากจะให้พี่จูนให้ข้อคิดดีๆแล้วก็เคล็ดลับในการที่บริหารธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วก็ที่สำคัญให้กำลังใจคนที่ทำธุรกิจในทุกๆวันนี้ด้วยว่าเขาจะต้องปรับตัวยังไงกับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะ
อย่าอยู่กับตัวเองนะคะ อย่ายึดติดกับความสำเร็จในอดีต
อืม
คุณต้องพร้อมที่จะออกจาก comfort zone ตลอดเวลา
อืม
สิ่งที่คุณทำมาในอดีต มันไม่ใช่บอกอนาคตคุณจะประสบความสำเร็จ เรื่องนี้สำคัญมาก
อืม
แปลว่าอะไรคะพี่ว่าเอาออกจากตัวเอง พี่ชอบแซวเหมือนกับว่าเราได้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมคะ
อยู่ค่ะ
ไอ Pensieve อะค่ะ
ค่ะ
ไอเครื่องนั้นที่ทางด้านตัวดัมเบิลดอร์ชอบใช้อะ
อ๋อเหมือนดูด
ใช่ไหมคะเอาความคิดออกไป
ค่ะ เอาความคิดออกไป
แล้วเราก็ไปดูเหมือนกับเราไปทางที่มองเข้าไปไอ้ตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่บอกเราเอาออกตัวเองจากทุกๆตรงนั้นเราจะเห็นภาพชัด คือบางครั้งเราเอาตัวเองไปอยู่ในวังวนน่ะพอคุณเจอปัญหาคุณจะวนอยู่นั้นคุณไม่เข้าใจ
อืม
ถ้าคุณเมื่อไหร่ที่คุณเอาตัวเองออกจากตรงนั้นขึ้นมา คุณจะเห็นภาพจากคนข้างนอกมองไปมันใสกว่า พี่ทำอย่างนี้เสมอ เวลาที่มีประเด็นอะไรที่พี่เคลียร์ไม่ออกพี่ดึงตัวพี่เองออกจากตรงนั้นเลย แล้วพี่ก็เหมือนพี่ create ตรงนี้ขึ้นมา บางคนบอกเป็นหมากรุกเป็นอะไรก็ได้พี่ขึ้นมาแล้วก็มองว่าเอ้ยมันถ้าเรามองจากคนนอกเข้าไปเราจะเป็นยังไง เอาตัวเองออกจากตรงนั้น แล้วอย่าเอาอารมณ์ไปตัดสินใจในการทำธุรกิจ หาเหตุและผลข้อมูลประกอบให้ดีๆในแต่ละเรื่องขึ้นมานะคะ <coughs> มองให้ออกว่าโลกมันจะเปลี่ยนยังไง พี่ชอบพูดอย่างนี้เสมอพี่มองภาพใหญ่ก่อนนะคะ
อืม
โลกมันไปทางไหน เราอยู่ตรงไหน ทวีปเราเป็นยังไง ประเทศเราเป็นยังไง ธุรกิจเราคืออะไร เราอยู่ที่ตรงไหน ธุรกิจเราไปต่อได้ไหม ถ้าธุรกิจเราไปต่อไม่ได้ หาธุรกิจใหม่ ธุรกิจเราไปได้ แต่มันต้องมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามามองภาพตัวนั้นให้ออก
อืม
หรือธุรกิจเราต้องไป merge กับธุรกิจหนึ่งจับมือหา partnership เพิ่มขึ้น เพราะเดี๋ยวนี้มันกลายเป็น partnership อ่ะ มันใช่ไหมคนเราทำทุกเรื่องมันก็ไม่ใช่ แล้วก็หา partner ที่ดีๆ สร้างขยายออกไป
พันธมิตร
สร้าง ecosystem สร้างฐานลูกค้าสร้างต่างๆขึ้นไปได้นะคะ พี่เชื่อว่าทุกคนที่ทำธุรกิจมาถึงทุกวันนี้ค่ะทุกคนมีของทั้งนั้นแหละค่ะ แต่จะทำไงจะต่อยอดจากของเดิมได้
อืม
จะทำไงให้มองข้างหน้าให้ออกว่ามันคืออะไร แล้วจะทำหาองค์กรไปข้างหน้าได้ยังไงนะคะ พี่ให้กำลังใจกับทุกๆคนค่ะ และพี่เชื่อว่าทุกคนทำได้
วันนี้ได้ความรู้
ค่ะ
ดีๆมากๆเลยแล้วก็ รู้ว่าพี่จูนก็ดูแลลูกค้าอย่างดีเลยตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็ขอให้ธนาคารกรุงเทพเนี่ยได้มีโอกาสที่จะสนับสนุนนะคะในกลุ่ม
ได้ค่ะ
WHA Group ด้วยนะคะ
ที่ว่าที่ WHA ที่เวียดนามแบงก์กรุงเทพ support อยู่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็
<laughs> เมืองไทยแล้วก็ใช้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่มีเมืองจีนที่ไปตั้ง consult ใช่ไหมคะแต่ว่าเรายังไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าให้ความปรึกษาละกันในการทั้ง
ใช่ ใช่ ได้ค่ะ ก็ฝากขอบคุณนะคะทีมผู้บริหารของทางด้านแบงก์กรุงเทพด้วยนะคะฝากขอบคุณไปยังคุณชัชสิริด้วยค่ะที่
ค่ะ
support WHA มาตลอดค่ะ
โอ้ย ต้องขอบพระคุณพี่จูนที่ให้โอกาสเรามากๆนะคะแล้วก็ขอให้เราได้สนับสนุนทางกลุ่ม WHA ต่อไปนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะ สามารถติดตามข่าวสารข้อมูลดีๆจากรายการ AEC TAKE-OFF ได้ทางช่อง YouTube Facebook Line Official ของ AEC Connect เรามีวิสัยทัศน์ดีๆจากผู้บริหารชั้นนำมากมายให้ได้รับชมกันต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักธนาคารกรุงเทพเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ AEC สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ